ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังนิยายกับมีดสเตอร์วีก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป
ตอนที่ 509 สติแตก ความแปลกประหลาดของลูเชงก้าวเข้าสู่สนามแข่งขันดาวเคราะห์น้อย จากนั้นเขาก็เหลือบมองไปทางกระสือหลุมขาว นี่คือนิสัยของเขา เมื่อมองไปไกลๆผ่านเปลือกยานอวกาศ White Hole Shuttle ลูเชงก็เห็นพ่อแม่ น้องสาวของเขา ลูคิง ดางคิงกสู้ ลินสเฮงคายู และคนอื่นๆแต่ละคนดูกระวนกระวายเล็กน้อย โดยเฉพาะแม่สเฮงยูเฟินที่มีความกังวลอยู่ลึกๆระหว่างคิ้วของเธอ ด้วยความก้าวหน้าครั้งใหม่ และการได้รับพลังทางจิตวิญญาณใหม่ๆจู่ๆลูเชงก็ค้นพบว่าเขาสามารถจับภาพความผันผวนตามธรรมชาติของพลังจิตของสเฮงยูเฟินแม่ของเขาได้จากระยะไกล เพื่อที่จะอ่านว่าแม่ของเขากำลังคิดอะไรอยู่ในเวลานี้ทำไมเซียวเซิงถึงต่อสู้กับคนหัวขาวคนนี้ คนหัวขาวคนนี้ดุร้ายมาก ฉันไม่รู้ว่าเซียวเซิงจะเอาชนะเขาได้ไหม เฮ้ พระเจ้าอวยพร เซียวเฉิงต้องชนะแน่นอนว่ามันเกือบจะเป็นอย่างที่คาดไว้ หัวใจของลูเชงซับซ้อนเล็กน้อย ไม่ว่าเขาจะแสดงพลังออกมาอย่างไร แม่ของเขาจะต้องกังวลมากก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้น พ่อคิดอะไรอยู่ ลูเชงหันไปหา ลูดาเฮ่พ่อของเขาโดยไม่รู้ตัวนี่คือลูกชายของลูต้าไห่ของฉัน ฉัน หลูต้าไห่สามารถให้กำเนิดลูกชายที่น่าทึ่งเช่นนี้ได้01ฉัน หลูต้าไห่ยอดเยี่ยมมาก หลังจากการแข่งขันเราควรกลับไปที่อาซาสตาได้ เราจะซ่อมแซมหลุมฝังศพบรรพบุรุษของตระกูลลูเก่าของเรา หรือไม่ เราควรสร้างชั้น7หรือชั้น8ดี หลังจบเกม หารือกับเซียวเซิง
Lu Sheng.
อ่านหัวใจของลูคิงน้องสาวของเขาอีกครั้ง และมันค่อนข้างแตกต่างจากที่เขาคิด พวกเขาทั้งหมดเป็นคำให้กำลังใจ จากนั้นไปที่ดางคิงกซูลูเชง ลังเลเล็กน้อยว่าเขาควรจะจับความผันผวนภายในของดางคิงกิซูหรือไม่ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฉันจึงเหลือบไปเห็นความลับเป็นผลให้ข่าวที่เขาตกตะลึงในหัวใจของลูเชง และเขาเกือบจะยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความงุนงงคุ้นยุ่งเรื่องอะไรราวกับว่าน้ำแข็งสองก้อนถูกัน และเสียงนั้นดังก้องอยู่ในหูของลูเซิง ลูเชงค่อยๆฟื้นจากภวังค์หันศีรษะของเขาทีละน้อยด้วยท่าทางแปลกๆ และมองไปที่มอนโรที่ยืนอยู่ตรงข้ามกับเขาด้วยใบหน้าที่ไร้ความรู้สึก มอนโรจ้องมาที่เขาหรี่ตาเล็กน้อย และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณไม่รู้ หรือว่าการเสียสมาธิในสนามรบเป็นการดูหมิ่นคู่ต่อสู้อย่างมากแต่ลูเชงมีท่าทางแปลกๆด้วยแสงที่อธิบายไม่ได้ในดวงตาของเขา นุ่มปากของเขาโค้งขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ ราวกับกำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่ เขาไม่ฟังคำพูดของมอนโรเลย สายตาของเขายังคงเม่อลอย ดวงตาของมอนโรเปลี่ยนเป็นเย็นชาทีละน้อย และเขาพูดอย่างเฉยเมย ดูเหมือนว่าฉันต้องสอนคุณว่าความเคารพคืออะไรเมื่อพูดอย่างนั้น มอนโรก็ก้าวไปข้างหน้าโททีละคนเช่นเดียวกับการเล่นสเก็ตน้ำแข็งอย่างเจ็บแสบ ทิ้งร่องรอยสีฟ้าน้ำแข็งไว้ในความว่างเปล่า จู่ๆมอนโรก็ปรากฏตัวต่อหน้าหลู่เซิง เขาชกหัวหลู่เซิงอย่างแรง หลู่เชง ยกมือขึ้นเพื่อต่อต้านโดยไม่รู้ตัว แต่ก่อนที่จะสัมผัสแขนก็ถูกลมเย็นที่รุนแรงกัดกร่อนจนแข็งเป็นน้ำแข็ง การเคลื่อนไหวของเขาเฉื่อยชาไปชั่วขณะ และมอนโรก็ชกเข้าที่หน้าอกอย่างแรงบูม ลูเชง ถอยห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตรในความว่างเปล่า ผลกระทบที่น่าสะพรึงกลัวได้ดึงความว่างเปล่าทำให้เกิดเสียงที่คมชัดเช่นเสียงแตกรอให้ ลูเชงหยุดอย่างสมบูรณ์ มือของเขาอยู่บนหน้าอกของเขาแล้วปกคลุมด้วยชั้นน้ำแข็งหนาทึบคลิก คลิก คลิก ทีละคลิก น้ำค้างแข็งแตกเป็นเสียงเสียง และตะกรันน้ำแข็งก้อนใหญ่ตกลงมา เซลล์อมตะ80,000 เซลล์ในร่างกายของลูเชง ควรสั่นสะเทือน และส่งเสียงคำรามเพื่อขับไล่อากาศเย็น แต่ดวงตาของลูเชงยังคงอยู่ในสภาพที่ไม่มีตัวตน เห็นได้ชัดว่าเขาถูกทุบตี รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามที่คาดไว้ของร่างกายชีวิตที่ไม่ธรรมดาระดับอมตะ ดวงตาของมอนโรเหมือนเพชรน้ำแข็ง และเขาชมเชย คนธรรมดาคงถูกแช่แข็งโดยกระแสน้ำแข็งในตำนานของฉัน เรื่องนี้น่าสนใจ มอนโรบิดคอของเขา และร่างกายของเขาส่งเสียงที่คมชัด ร่างนานสั่นไหว และกระโจนต่อไป ร่างทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ถ้าจะบอกว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด มันจะดีกว่าถ้าจะบอกว่ามอนโรเอาชนะลูเชง เพียงฝ่ายเดียว ลูเชง ถูกปราบปราม และถูกทุบตี นอกเหนือจากการปัดป้อง และการต่อต้านในจิตใต้สำนึกทุกรูปแบบแล้ว หลู่เซิงไม่เคยออกหมัดแม้แต่ครั้งเดียวบูมด้วยสองฝ่ามือด้วยกัน มอนโรฉีกความว่างเปล่าสามชั้นเปิดออก และฟันอย่างรุนแรงที่ไหล่และคอของลูเชง โดยไม่ต้องคิด ลูเชง ตกลงมาเหมือนอุกกาบาตและกระแทกพื้นของดาวเคราะห์น้อยด้วย บูมมอนโรไม่ได้ไล่ตาม แต่ขมวดคิ้ว และพูดอย่างเย็นชา แล้วลดฐานะการเปลี่ยนแปลงของคุณล่ะ แล้วความแข็งแกร่งของคุณที่จะทำลายขีดจำกัด4 ครั้งล่ะ ทำไมคุณไม่แปลงร่างล่ะภายใต้ ลูเชง ค่อยๆโผล่ออกมาจากหลุมขนาดใหญ่ บินออกไปอย่างช้าๆร่างนั้นไอเล็กน้อย แต่การแสดงออกยังคงจมอยู่ในความสุขความสุข และความสุข เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน และข้อเท็จจริงที่ว่าเขาเคยถูกทำร้ายเพียงฝ่ายเดียวมาก่อน การแสดงออกนี้ค่อนข้างแปลก ความโกรธพลุ่งพล่านในดวงตาของมอนโร และเขาพุ่งไปข้างหน้าอย่างรุนแรงบูมเมฆรูปเห็ดขนาดใหญ่ระเบิดขึ้นบนพื้นของดาวเคราะห์น้อยลู่เซิงกำลังทำอะไรบ้าๆผู้คนที่เฝ้าดูการต่อสู้ก็ดูงงงวยเช่นกันทำไมเขาไม่สู้กลับทำไมเขาไม่แปลงร่าง เหมือนตอนที่เขาต่อสู้กับเกรก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเขาจะตกอยู่ในภวังค์จิตใจของเขาล่องลอย และตอนนี้เหลือเพียงสัญชาตญาณทางกายภาพของเขาเท่านั้นที่จะสนับสนุนการต่อสู้ยุ่งอะไรผู้ชมหลายคนด่าว่าแม่ของพวกเขาทีละคน ในการต่อสู้ที่คาดหวังไว้มากนี้ ฉันต้องการเห็นการปะทะกันระหว่าง
Immortal Bloodline.
และ
Legend of the Sun.
สุดท้ายฝ่ายหนึ่งก็หมดรูปสู้ไม่ถอยนี่น่าผิดหวังเหรอ พี่ชายกำลังทำอะไรอยู่ ตีเขา ตีมอนรักโคนันในไวท์โฮลชัตเลอร์หลูชิงเหอกังวลมากจนเริ่มกระทืบเท้าสเฮงยูเฟินและลูดาเฮ ดูกังวลและกังวลเช่นกันเจิ้งหยูเฟินอดไม่ได้ที่จะมองไปทางอื่นไม่กล้ามองไปมากกว่านี้ดางคิงกิสู้ก้าวไปข้างหน้าสองก้าวยกมือขึ้นราวกับต้องการสัมผัสร่างกายที่น่าอับอายฟิล์มในท้ายที่สุดเขาก็ปล่อยมันไปอย่างช้าๆด้วยสีหน้าเป็นกังวลในหอประชุมที่สูงที่สุดดันลาบขมวดคิ้วและจ้องมองที่ลูเชงในสนามด้วยสายตาที่ไม่เข้าใจประธานเขตฮิลสตาร์ก็มีสีหน้าประหลาดใจเช่นกันเขาหันศีรษะไปมองดันลอบด้วยท่าทางแปลกๆเขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่เขาก็ยังไม่พูดเป็นเพียงว่าการแสดงออกของเขาผ่อนคลายมากขึ้นและรอยยิ้มจางๆก็เริ่มปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา 433 ทุกคนเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ลูเชงยังคงถอยหนีด้วยความลำบากใจภายใต้แรงกดดันของมอนโรด้วยท่าทางที่เดินออกไปแม้ว่าเขาจะถูกกดและทุบตีตลอดเวลาแต่เขาก็ยังดูมีความสุขมากเกิดเรื่องดีอะไรขึ้นที่ทำให้ฉันมีความสุขขนาดนี้หลายคนกัดฟันกรอดพวกเขาคิดแต่คิดไม่ออกมีเพียงลูเชงเท่านั้นที่รู้คำตอบช่างเถอะในเวลานี้มอนโรซึ่งชกลูเชงออกไปด้วยหมัดก็หยุดลงเขายืนอยู่ในความว่างเปล่ามองลงไปที่ลูเชงซึ่งเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและเครื่องแบบต่อสู้ของเขาถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆมีความผิดหวังในดวงตาของเขาเขาส่ายหัวเขาพูดอย่างเย็นชาและไร้ความรู้สึกไม่จำเป็นต้องทำการต่อสู้ที่ไร้ความหมายต่อไปงั้นเรามาจบกันหลังจากพูดจบมอนโรก็ตัวสั่นเล็กน้อยและคลื่นประหลาดก็พุ่งออกมาจากร่างของเขาความผันผวนนี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนเดจาวูแต่พวกเขาจำไม่ได้ว่ารู้สึกตรงไหนอยู่พักหนึ่งมีคนจำนวนน้อยเท่านั้นที่รู้ว่านี่คือสัญลักษณ์อะไรและใบหน้าของพวกเขาก็ขยับเขยื้อนลมหายใจต่อไปจุดแสงเจิดจ้าจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในช่องว่างด้านหลังมอนโรเหมือนเกรเมื่อก่อนจุดแสงเหล่านี้รวมกันเป็นกาแล็กซี่ที่สวยงามอย่างรวดเร็วแต่ไม่เหมือนเกรกาแล็กซี่ที่วาดโดยมอนโรมีสองวิธียิ่งกว่านั้นทันทีที่มันปรากฏขึ้นมันก็กระแทกเข้ากับร่างของเขาโครมครามกลายเป็นหนึ่งเดียวกับเขาโดยสมบูรณ์ตอนที่510มือเปื้อนเลือดอมตะโอ้คุณสมควรได้รับมันด้วยเหรอเกรด12ก่อนเกมผู้คนนับไม่ถ้วนลือและคาดเดาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในที่สุดก็ได้รับการยืนยันในขณะนี้มอนโรซือมาเป็นอันดับที่12จริงๆและมันไม่เหมือนกับของเครก่อนหน้านี้เข้าสู่อันดับที่12เป็นครั้งแรกมันกำลังก้าวเข้าสู่ระดับที่12อย่างสมบูรณ์ตัดสินจากรูปร่างหน้าตาของเขาแล้วที่สำคัญกว่ากาแล็กซี่กฎที่มอนโรดึงเข้าสู่ร่างกายเมื่อเลเวล12ได้2ทางนอกจากนี้ยังหมายความว่ามอนโรมีทักษะศิลปะการต่อสู้อย่างน้อย2ทักษะจนถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรทั้ง5ซึ่งเพียงพอที่จะชักนำกฎของกาแล็กซี่เพื่อทำให้ร่างกายเย็นลงและด้วยการหลอมรวมกฎ2ข้อของกาแล็กซี่ความแข็งแกร่งของมอนโรก็จะสูงเป็นประวัติการเช่นกันในแง่ของความแข็งแกร่งของอาณาจักรเพียงอย่างเดียวมันมากกว่าระดับที่12ธรรมดาของเคร อย่างน้อย2เท่า ในทันที ผู้ชมนับไม่ถ้วนถูกดึงดูดโดยเวทีท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวขนาดใหญ่ แม้แต่ผู้บรรยายระดับที่ 12 ในที่นั่งผู้ชมสูงสุดก็อดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจในขณะนี้อายุน้อยกว่าพันปี เขาหลอมกฎ2ข้อของกาแล็กซี่เข้าไปในร่างกายของเขา นอกจากนี้เขายังครอบครองร่างกายที่มีชีวิตที่ไม่ธรรมดาในระดับดวงอาทิตย์ ความแข็งแกร่งของมอนโรอาจเหนือกว่าของเรามันน่าทึ่ง มันน่าทึ่ง รอยยิ้มบนใบหน้าของประธานเขตฮิลสตาร์ได้เบ่งบานเต็มที่ เขาเชิดคางขึ้นเล็กน้อย หันศีรษะและมองไปทางดันลาบด้วยท่าทางแห่งชัยชนะ และพูดว่าไม่สำคัญว่าลูเชงจะอยู่ในสภาพหรือไม่เพราะผลลัพธ์ถูกกำหนดไว้แล้ว ความแตกต่างเป็นเพียงกระบวนการของการพ่ายแพ้โดยมอนโรดันลาบไม่แสดงออกและมองประธานเขตฮิลสตาร์อย่างเย็นชายังเร็วไปไหมที่จะพูดแบบนี้ตอนนี้หลู่เซิงเคยยังไม่แพ้ฮิฮิประธานเขตฮิลสตาร์หัวเราะ2ครั้งและไม่พูดอะไรเพียงแค่ส่ายหัวแล้วหันกลับมาในเวลานี้ออร่าบนร่างกายของมอนโรที่มีกาแล็กซีธรรมดา2แห่งเข้าสู่ร่างกายของเขาได้ไต่ขึ้นสู่ความสูงเป็นประวัติการณ์ผมของเขาซึ่งเหมือนน้ำตกน้ำแข็งงอกขึ้นอย่างรุนแรงและห้อยลงมาถึงเอวของเขาร่างกายที่สูงและแข็งแรงดูเหมือนจะกลายเป็นแหล่งน้ำแข็งที่เย็นจัดในจักรวาลอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลามีอากาศเย็นที่น่าสะพรึงกลัวอยู่รอบตัวอากาศที่หนาวเย็นนี้ปกคลุมและแช่แข็งพื้นที่การแข่งขันดาวเคราะห์น้อยทั้งหมดในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจทำให้มันกลายเป็นลูกบอลน้ำแข็งขนาดใหญ่และอากาศเย็นยังคงแผ่กระจายไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวชิ้นส่วนของดินแดนสีขาวที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแผ่กระจายออกไปและมีร่องรอยของความว่างเปล่าที่ถูกทำให้แตกโดยอากาศเย็นในขณะนี้ตำนานเกี่ยวกับมอนโรที่แพร่กระจายออกไปภายนอกดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงอีกต่อไปบางคนบอกว่าครั้งหนึ่งมอนโรเคยแช่แข็งดาวที่มีชีวิตทรงพลังมากบางทีดวงดาวอาจถูกแช่แข็งทั้งเป็นในเวลานี้มอนโรเป็นเหมือนราชาที่ก้าวออกจากคุกฟรัสผิวหนังและดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวเข้มและทิ้งอารมณ์และความอบอุ่นทั้งหมดเมื่อจ้องมองไปที่หลู่เซิงอย่างเฉยเมยเขาพูดเบาๆว่าเพื่อแสดงความเคารพต่อสายเลือดอมตะฉันยินดีที่จะปล่อยให้คุณพ่ายแพ้ด้วยหมัดที่แข็งแกร่งที่สุดของฉันคุกเข่าลงและสรรเสริญหลู่เชงพูดแล้วมอนโรก็ยกมือขวาขึ้นช้าๆนิ้วทั้งห้ากางออกแล้วบีบแน่นทีละนิดลมเย็นปั่นป่วนจำนวนมากพวยพุ่งออกมาทั้งหมดรวมตัวกันอยู่ในหมัดนี้หมัดนี้แสดงถึงอำนาจอันเด็ดขาดของมอนโรเหนือทุ่งที่เย็นจัดราวกับว่าเวลาถูกแช่แข็งเมื่อเห็นหมัดนี้สายตาของผู้คนนับไม่ถ้วนก็จับจ้องไปที่ลูเชงซึ่งยังคงตกอยู่ในภวังค์ด้านล่างอย่างรวดเร็วและประโยคนึงก็ผุดออกมาจากใจของเขาโดยไม่รู้ตัวลูเชงเสร็จสิ้นมันจบแล้วจริงๆแม้ว่าหลู่เซิงจะมีสายเลือดอมตะแต่ครั้งหนึ่งเขาเคยเอาชนะเกรระดับ 12 อย่างแข็งแกร่งอย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับมอนโรที่มี2กฎของกาแล็กซีเข้าสู่ร่างกายความแข็งแกร่งของเขาในด้านสว่างก็ยังเสียเปรียบอยู่อัตราต่อรองมีขนาดเล็กยังมีความสุขยังไม่ได้หลังจากการชกของมอนโรหลายคนกังวลว่าลูเชงซึ่งเหม่อลอยจะถูกหมัดของมอนโร ข้าชู่วอทีละคนมอนโรต่อยกำปั้นนี้กระตุ้นอากาศเย็นทั้งหมดในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวและกำปั้นก็ฟาดลงมาราวกับดาวตกสองแสงสีขาวตูมตามดาวเคราะห์น้อยดังกล่าวมีขนาดใหญ่กว่าที่เกิดเหตุมันถูกเจาะด้วยหมัดของมอนโรโดยตรงอากาศเย็นที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งขึ้นและล้นออกมาเหมือนมังกรโกรธดาวเคราะห์น้อยที่กลายเป็นลูกฮอกกี้มานานแล้วส่งเสียงคลิกคลิกคลิกจากใจกลางบีรีเนมันร้าวและแตกสลายจริงๆไม่มีใครใน White Hole Traveler ดวงตาที่สวยงามของลูคิงเบิกกว้างเธอปิดปากของเธอและเกือบจะกรีดร้องออกมาเมื่อสเฮงยูเฟินอยู่ในอ้อมแขนของเขาลูดาเฮก็ก้าวไปข้างหน้าสองก้าวอย่างกระทันหันจ้องมองไปที่ศูนย์กลางของการระเบิดซึ่งมีฝุ่นน้ำแข็งอยู่ทุกหนทุกแห่งและพลังงานก็พลุ่งพล่านแต่เขาไม่สามารถพูดอะไรได้สักคำดางคิงกิซูข้างๆเธอดูค่อนข้างสงบแต่มือของเธอกำแน่นโดยไม่รู้ตัวในขณะนี้หลายคนอดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นจากตำแหน่งของพวกเขาจ้องมองไปที่จุดที่มอนโรชกด้วยดวงตาที่เบิกกว้างพยายามที่จะเห็นผลลัพธ์สุดท้ายอย่างชัดเจนแต่พลังของหมัดของมอนโรนั้นน่ากลัวเกินไปมันไม่เพียงทำให้ดาวเคราะห์น้อยแตกเป็นเสียงเสียงเท่านั้นแต่ยังทำให้ความว่างเปล่าแตกเป็นเสียงเสียงพลังงานที่ยุ่งเหยิงจำนวนนับไม่ถ้วนเพิ่มขึ้นในความว่างเปล่าและเป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจจับสถานการณ์ภายในช่างเถอะมีคนโบกมือของเขาและถอนหายใจไม่มีอะไรให้ดูหลู่เซิงต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่ถ้าเขาไม่ตายการต่อสู้ครั้งนี้จบลงแล้วหลายคนพยักหน้าเห็นด้วยแม้แต่ผู้ตัดสินที่ดูแลเกมนี้ก็ยังลังเลว่าจะประกาศผลโดยตรงดีไหมเมื่อหลายคนที่ใกล้ชิดกับลู่เชงกังวลและกังวลและผู้ที่สนับสนุนเมินโรก็ภูมิใจและทุกคนคิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีในสนามการแข่งขันดาวเคราะห์น้อยที่แตกสลายในอากาศที่กว้างใหญ่และหนาวเย็นสีขาวลำแสงสีทองเจิดจ้าพุ่งออกมาจากมันบูมฉายแสงพร่างพรายออกมาคลื่นความร้อนแผ่ซ่านและแสงสีทองส่องประกายอากาศสีขาวจำนวนนับไม่ถ้วนลดลงภายใต้สายตาที่จับตามองของทุกคนในที่สุดฉากที่ศูนย์กลางของกลุ่มต่อสู้ก็ถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ฉันเห็นตัวเทไม้ไต่กูมดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ทั่วตัวมีผมสีบลอนเป็นประกายหล่อเหลาและสง่าผ่าเผยราวกับเทพเจ้าแห่งดวงดาวร่างของคิชิปรากฏขึ้นเขาไขว้มือสร้างท่าทางแปลกๆและกำกำปั้นที่ใส่ราวกับเพชรน้ำแข็งไว้แน่นในฝ่ามือแม้ว่าท่าทางจะเขินอายเล็กน้อยแต่มีเจตจำนงอันสูงส่งอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแกว่งไปแกว่งมาบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวมีคลื่นความร้อนเป็นระลอกทั่วร่างของเขาและเขาและมอนโรซึ่งกลายเป็นแหล่งความเย็นจัดยืนอยู่ในท่าเผชิญหน้าหนึ่งไฟและหนึ่งน้ำแข็งความตกใจของฉากทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนตกตะลึงไปชั่วขณะลูเซิงซัวบรรดาผู้ที่กังวลและวิตกกังวลเมื่อพวกเขาเห็นฉากนี้อย่างชัดเจนดวงตาและใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจและพวกเขาก็มีความสุขมากและผู้ชมก็เข้าสู่ความโกลาหลจับมันแปลกจริงๆที่ลูเชงกลับมามีสติสัมปชัญญะในใจกลางของกลุ่มการต่อสู้ลูเชงที่มีผมสีบลอนแสดงสีหน้าขอโทษและพูดว่าฉันขอโทษชื่อลิสเฮโรฉันหลงทางไปเล็กน้อยเมื่อได้ยินเกี่ยวกับสิ่งที่มีความสุขก่อนหน้านี้เมนโร ถอนกำปั้นของเขาออกอย่างกระทันหัน และออกห่างจากลูเชงอย่างรวดเร็ว ดวงตาทั้งสองของเขาจับจ้องไปที่ลูเชง และมีแสงที่สั่นไหวออกมาจากพวกเขา ตกลงความสุขที่ไม่เคยมีมาก่อนปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เหมือนธารน้ำแข็งของมอนโร และเขาหัวเราะเสียงดัง และพูดว่านี่คือความเป็นอมตะที่ฉันอยากเห็น การเอาชนะความเป็นอมตะเช่นนี้เป็นเรื่องสนุกเท่านั้นมอนโรมองไปที่มือของเขา และพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า ฉันไม่ได้คาดคิดว่าฉัน มอนโร จะสามารถยอมมือของฉันด้วยเลือดอมตะจริงๆในวันนี้ ช่างน่าประหลาดใจจริงใจจริงเมื่อฟังคำพูดของมอนโร ลู่เซิง ดวงตากระพริบ จากนั้นเขาเดินขึ้นจากด้านล่างทีละก้าว และทุกก้าวที่เขาเดิน แสงสีทอง และคลื่นความร้อนบนร่างกายของเขาก็พุ่งสูงขึ้น เมื่อเขามาถึงความสูงระดับเดียวกับมอนโร เขาก็กลายเป็นแหล่งแสง และความร้อนที่ใหญ่ที่สุด และพร่างพราวที่สุดในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแห่งนี้ เซลล์อมตะ 80,000 เซลล์ที่จุดไฟแห่งความศักดิ์สิทธิ์กำลังตะโกน และคำราม ลูเชง มองไปที่เหมือนโรคข้างหน้าเขา กระตุกมุมปากของเขา และพูดด้วยรอยยิ้มมือเปื้อนเลือดอมตะหึเจ้าสมควรได้รับมัน หรือไม่ เคลียร์